ปีนี้ซื้อรถ Ev ดีหรือไม่ Ev มีค่าใช้จ่ายแพงขึ้นไหมสำหรับปีนี้ Ev จะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเริ่มต้นปี 2567 ค่ะ ทั้งค่าตัวรถแพงขึ้นและค่าประกันภัยแยกแบต วันนี้มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินซื้อรถไฟฟ้ารถ Ev กันนะคะ ว่าเราต้องเจออะไรกันบ้างในปีนี้นะคะ สรุปสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้รถ Ev รถไฟฟ้าในปี 2567 ค่ะ ภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทั้งค่ารถที่ซื้อราคาแพงขึ้น หากใครใช้มาก่อนหน้าแล้วก็มีภาระค่าไฟเพิ่มขึ้น และสิ่งที่สำคัญค่าประกันแยกความคุ้มครองแบตเตอรี่โดยเฉพาะด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเงินอุดหนุนลดลง มาตรการอุดหนุน Ev 3.5 แผนใหม่ในปี 2567 นี้จะมีเงินอุดหนุนลดลงจากเดิม 2 ปีแรกให้รถที่มีแบตขนาด 10-30 kWh รับเงินอุดหนุนคันละ 70,000 บาท และรถที่มีขนาดแบตเกิน 30 kWh ขึ้นไปรับเงินอุดหนุน 150,000 บาท ถูกเปลี่ยนใหม่หลักเกณฑ์ลดลงดังนี้ รถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท แบตต่ำกว่า 50 จะได้รับเงินอุดหนุนคันละ 20,000 ถึง 50,000 บาท รถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท แบตมากกว่า 50 จะได้รับเงินอุดหนุนคันละ 50,000 ถึง 100,000 บาท ถึงแม้จะได้เงินอุดหนุนลดลงหลายหมื่นบาท แต่ก็ต้องดูโปรโมชั่นของแต่ละค่ายด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจด้วย แต่ละค่ายก็อาจจะมีในส่วนของการลดราคาหรือทำโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ประกันแยกความคุ้มครองแบตค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของประกันรถไฟฟ้าเนี่ย ก็จะคุ้มครองหมดเลยไม่ได้แยกนะคะ แต่ตอนนี้แยกแล้วค่ะ ประกันแยกความคุ้มครองแบตนะคะ ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่นี้จะแยกความคุ้มครองแบตเตอรี่จากตัวรถยนต์ กรณีที่ EV ได้รับความเสียหาย จนต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทั้งชุด บริษัทประกันจะชดเชยค่าแบตใหม่ด้วยสัดส่วนราคาตามอายุการใช้งานค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาแบตจากผู้ผลิตรถ และจะนำแบตเก่าที่เคลมไปขายเป็นซาก นำเงินมาให้เจ้าของรถในสัดส่วนตามอายุเช่นกันค่ะ รถอายุไม่เกิน 1 ปีประกันชดใช้ค่าแบต 100% ค่ะ อายุไม่เกิน 2 ปีประกันชดใช้ค่าแบต 90% อายุไม่เกิน 3 ปีประกันชดใช้ค่าแบต 80% อายุไม่เกิน 4 ปีประกันชดใช้ค่าแบต 70% อายุไม่เกิน 5 ปีประกันชดเชยค่าแบต 60% อายุเกิน 5 ปีขึ้นไปประกันชดใช้ค่าแบต 50% ตัวอย่างเช่นนะคะนาย A ขับรถยนต์ไฟฟ้า อายุไม่เกิน 2 ปี แล้วเกิดอุบัติเหตุ มีแบตเตอรี่เสียหายราคา 600,000 บาท ประกันชดใช้ค่าแบตให้ 90% ตามเกณฑ์ข้างต้น คิดเป็นเงิน 540,000 ส่วนต่างอีก 10% มูลค่า 60,000 บาท ให้เจ้าของเป็นคนจ่าย จากนั้นบริษัทประกันก็เอาแบตเดิมไปขายซาก สมมุติว่าได้ราคา 200,000 บาท ก็จะนำมาคืน 10% ตามสัดส่วนข้างต้นของเจ้าของรถคิดเป็นสัดส่วน 20,000 บาท จากราคาซาก สรุปว่าเจ้าของรถคันนั้นต้องออกเงินส่วนต่าง 10% ของราคาแบตใหม่ และจะได้เงินคืน 10% ของราคาขายซากแบต เป็นการชดเชยเล็กน้อยค่ะ การประกันภัยนะคะ ภาคสมัครใจนี้นะคะ ยังสามารถซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แลกกับความสบายใจนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มีรถนะคะ ก็จะต้องห่วงในส่วนของสวัสดิภาพ เรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะ ประกันรถยนต์จึงเป็นสิ่งที่คนที่มีรถส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ปรึกษาได้นะคะ ใครที่กำลังที่จะมองหารถยนต์คันใหม่อยู่ กำลังตัดสินใจซื้อว่าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า Ev ดีไหม หรือจะใช้รถระบบเดิมที่ใช้น้ำมัน ก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าเราจะใช้แบบไหนดี ถ้าใช้แบบรถ Ev ก็ประหยัดไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน ก็จะประหยัดไปเยอะค่ะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกัน ค่าดูแลต่างๆนะคะ เราก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ลองเปรียบเทียบแล้วก็ลองศึกษาก่อนว่าก่อนที่เราจะซื้อของอะไรก็ตาม เพราะว่าเป็นของชิ้นค่อนข้างใหญ่แล้วราคาค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะซื้อรถลองพิจารณาดีๆก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นหนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากที่จะซื้อสดก็จะต้องดูก่อนในเรื่องของความคุ้มค่า เพราะเราต้องใช้รถคันนี้ไปอีกประมาณ 4-5 ปีถึง 10 ปีเลยก็ตามนะคะ แล้วก็ต้องพิจารณาดีๆก่อนทุกครั้งค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของเอเองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ ในช่องของโค้ชเอเองนะคะ แล้วก็อัปเดตในส่วนของเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่อยากที่จะวางแผนการเงิน เอมีคอร์สนะคะ ที่ชื่อว่าคอร์สการเงิน 360 องศา คอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ประสบการณ์ของเอเองนะคะ เอามาถ่ายทอดในส่วนของการวางแผนทางการเงิน อัปเดตในส่วนของความรู้ในเรื่องของการเงินให้ด้วยนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องของ mindset ค่ะ ปรับ mindset ให้ด้วยนะคะ ปรับ mindset เป็นของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล คุณจะรู้เรื่องของการเงิน รู้เรื่องว่าคุณจะหารายได้เพิ่มเติมได้อย่างไร และสิ่งสำคัญเมื่อคุณมีเงินแล้วคุณจะทำไงให้เงินของคุณงอกเงยนะคะ ก็จะเป็นคอร์สการเงิน 360 องศา เอทำเป็นคอร์สออนไลน์ไว้นะคะ ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างรวดเร็วนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะต้องคอร์สนี้เลยนะคะ คอร์สการเงิน 360 องศา หรือถ้าใครนะคะ อยากที่จะศึกษาเอง พัฒนาตัวเองเองนะคะ เออยากที่จะแนะนำหนังสือในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะ ทำให้คุณเข้าใจเรื่องของการเงินมากขึ้น ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะการเงินกับชีวิตเป็นของคู่กันนะคะ เมื่อคุณเข้าใจว่าชีวิตคุณต้องการอะไร การเงินก็จะตามมา การเงินก็จะเป็นเรื่องง่ายๆมากๆค่ะ หนังสือที่อยากแนะนำนะคะ มีทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันนะคะ ก็คือหนังสือ Money 101 ของโค้ชหนุ่มนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มแรกที่เออ่านหนังสือของโค้ชหนุ่มนะคะ แล้วก็ติดตามโค้ชหนุ่มมาตลอดเลยนะคะ ก็คือหนังสือ Money 101 ค่ะ คุณจักรพงษ์เมธพันธ์หรือโค้ชหนุ่มนะคะ ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ ทำให้เอปลดหนี้มาแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าเริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข ใครที่อยากที่จะมีการเงินอุดมสุขต้องเล่มนี้เลยนะคะ เล่มที่2ที่อยากแนะนำก็คือ Money Summary ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นคุณวิทูลสูงกิจบูลสรุปเป็นลูกศิษย์ของโค้ชหนุ่มนะคะ ก็เอาสรุปเรื่องของการเงินของโค้ชหนุ่มนะคะ แล้วก็เอาแบ่งปันเรื่องของประสบการณ์ของตัวเองเข้ามาด้วยนะคะ ทำเป็น short note ทำเป็นรูปการ์ตูน ซึ่งเข้าใจง่ายมากๆนะคะ เล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากแนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากที่จะออกจากงานประจำอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณจะมีวิธีการที่ออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวได้อย่างของคุณวิทูลสูงกิจบูลเลยนะคะ เล่มที่3ที่อยากแนะนำก็คือเรื่องของมั่งคั่งทั้งชีวิต Money Mastery เล่มใหม่ของคุณพอออกมาเมื่อกลางปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำเลย เป็นหนังสือที่ทำให้เอเข้าใจเรื่องของการเงินในส่วนของการลงทุนทำยังไงให้เรามั่งคั่งทางชีวิต ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียว จะต้องใช้ชีวิตแบบทั้งมีเงิน มีเวลา มีสุขภาพ มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ ชีวิตถึงจะเรียกว่ามีความมั่งคั่งค่ะ ใครที่อยากมีความมั่งคั่งนะคะ ต้องหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Money Mastery นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอเองนะคะ ก็จะอัปเดตในเรื่องของการเงิน Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จรีวิวหนังสือต่างๆนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money